พบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอลงทุนจากเพจสองหมอลงทุนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในซีรี่ย์ดีๆที่ชื่อว่า MACD 3 นาทีรู้เรื่องนะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไปวิเคราะห์สินทรัพย์แบบคูๆนะครับ แบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังดูจิตวิทยาตลาดผ่าน Indicator MACD โดยใช้แอป TradingView ไปด้วยกันนะครับ วันนี้เป็นสินทรัพย์คูๆตัวไหนไปดูกันเลยนะครับ เป็นหุ้นดังใน SET Index Thailand นั่นเองนะครับ หุ้นLANNAนะครับช่วงนี้เงินเฟ้อหนักถ่านหินราคาขึ้นไปดูหุ้นถ่านหินกันนะครับLANNAก็เป็นหนึ่งใน 3 ผู้นำของ อุตสาหกรรมถ่านหินในประเทศไทยนะครับผม โดยที่ตัว บริษัทLANNAนะครับรีซอสมหาชนจำกัด ได้ทำการผลิตและจำหน่ายถ่านหินทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ แบ่งธุรกิจออกเป็นธุรกิจถ่านหินในประเทศนำเข้าถ่านหิน เหมืองร่วมทุน และ จากแหล่งอื่นในประเทศอินโดนีเซียมาจำหน่ายนะครับ แล้วก็ 2 คือทำธุรกิจถ่านหินในต่างประเทศนะครับ เข้าไปร่วมทุนทำเหมืองถ่านหินในต่างประเทศในภูมิภาคเอเชีย หลายประเทศเช่นอินโดนีเซียนะครับมาเลเซียนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็น1ใน 3 ผู้นำถ่านหิน ในประเทศของเรานะครับ นอกจากตัวLANNAก็มีตัว AGE แล้วก็ตัวบ้านปูที่เราได้ทำรีวิวไปแล้วนั่นเองนะครับ มาดูตัวรายได้เลยครับ รายได้เพิ่มขึ้น 65% year on year นะครับกำไรเพิ่มขึ้น 438% year on year นะครับ ตัวหนี้เพิ่มขึ้น 37%นะครับ ตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น 29%ด้วยกัน ก็ถือว่างบสวยนะครับ ช่วงนี้ถ่านหินราคาเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ความอันตรายก็เป็นหุ้นวัฏจักรนะครับ เพื่อนๆท่านใดก็ เข้าออกตามวัฏจักรให้ทันด้วยนะครับ ไม่งั้นจะขาดทุนหนักได้นะครับ ตัว valuation ตัว PE นี่ก็ถือว่า ถูกนะครับ เพราะว่ารายได้ดีวัฏจักรเป็นขาขึ้นนะครับ PE อยู่ที่ 6.5 เท่าลงทุน 6 ปีกว่าๆคืนทุนนะครับ PBV Book Value อยู่ที่ 1.8 เท่าราคานี้ก็แปลผลได้ว่า ได้แพงกว่าเจ้ามือเจ้าของประมาณ 1.8 เท่านะครับหนี้น้อยนะครับ DE ratio แค่ 0.73 เท่านะครับ คือถ้าน้อยกว่า 1 ก็น้อยมากเลยนะครับ ยิวปันผลให้มาอย่างจัดเต็ม 8.21%ต่อปีเลยนะครับ ไปดูกราฟกันเลยนะครับ ตัว กราฟ Time Frame Month นะครับ พบว่ามีการ ตัด ขึ้นครับของตัว MACD line นะครับ เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดง Signal line ขึ้นไปอย่างแข็งแกร่งนะครับ มี histogram เขียวเข้มนะครับ แต่เริ่มไต่ระดับลงมาแล้วนะครับ histogram นะครับบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นนะครับ แต่เป็นขาขึ้นที่กำลังอ่อนแรงจากตัวแท่ง histogram ที่ลดระดับลงนั่นเองนะครับ ไปดู time frame week กันเลยครับ ตัวกราฟ time frame week พบว่าเป็นขาขึ้นที่ยังไม่แน่ใจไม่แน่นอนนะครับ เพราะว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้น Signal line สีแดงขึ้นไป แล้วก็ histogram แท่งไม่สูงมากนะครับบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้น แต่เป็นขาขึ้นที่ไม่แข็งแรงมากนะครับ ไปดู Time Frame Day กันเลยครับ Time Frame Day ก็ไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ครับ เป็นขาขึ้นเหมือนกันนะครับ มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดง Signal line ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มี histogram เขียวเข้มขึ้นไปนะครับ แต่เหมือนจะไต่ระดับลงมาเล็กน้อยนะครับบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นที่กำลังอ่อนแรงนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจหุ้นกลุ่มนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มวัฏจักรนะครับ เข้าออกตาม cycle นะครับ ด้วย valuation ถือว่าถูกนะครับ ปันผลถือว่าดี รายได้ตอนนี้ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นวัฏจักรขาลงเมื่อไหร่ก็อาจจะขาดทุนหนักถ้าออกไม่ทันนะครับ ตัวกราฟก็ถือว่า เป็นขาขึ้นทั้งใน Time Frame Day Time Frame Week แล้วก็ Time Frame Month นั่นเองนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ